สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์อ่านใจคน สาม นาที วันนี้เราจะพาคุณดิ่งลึกสู่โลกของจิตวิทยาที่ เอฟ บี ไอ ยังต้องเรียนรู้ กับหนังสือที่ชื่อว่า จิตวิทยาอ่านใจคนขั้นสุด หรือ Mind Reader ผลงานของดรเดวิด เจ ลีเบอร์แมน นักจิตวิทยาชื่อดังที่ทำงานร่วมกับหน่วยข่าวกรองของสหรัฐ คุณพร้อมหรือยังที่จะอ่านใจคนโดยไม่ต้องถามแม้แต่คำเดียว ทำไมต้องอ่านใจคน ในโลกที่ทุกคนมีสิ่งที่ไม่พูดออกมามากกว่าสิ่งที่พูด การอ่านใจจากพฤติกรรม คำพูดและภาษากายจึงไม่ใช่แค่ทักษะ แต่คืออาวุธ ไลเบอร์แมนไม่ได้สอนให้เราเป็นนักจับโกหก แต่สอนให้เราเข้าใจจิตใจคนจริงๆ แม้ในวันที่เขาไม่พูดอะไรเลย เทคนิคหลักจากหนังสือ หนึ่ง สังเกตคำพูดเล็กๆ ที่ซ่อนความจริงใหญ่ คนที่ซื่อสัตย์มักพูดตรงๆ สั้นๆ คนโกหกมักพูดอ้อม ใช้คำว่า เชื่อผมสิ จริงๆ นะ เยอะเกิน ยิ่งพูดเยอะ ยิ่งมีโอกาสโกหก สอง จับจิตใต้สำนึกจากสรรพนาม คนพูดถึงตัวเองบ่อย ฉันว่า ผมคิดว่า คือคนรับผิดชอบ ถ้าเลี่ยงใช้ฉัน กลายเป็นคนทั่วไป หรือเขากำลังปกป้องตัวเอง สาม ภาษากายที่บอกว่าเขาไม่มั่นใจ หลบสายตา เปลี่ยนเรื่องไว กอดอก หายใจแรง อย่าดูแค่ครั้งเดียว ให้ดูพฤติกรรมซ้ำๆ สำคัญ การอ่านใจไม่ใช่การตัดสิน แต่คือการเข้าใจเจตนา จิตวิทยาซับซ้อนเข้าใจง่าย คนอวดดีมักไม่มั่นใจในตัวเอง คนที่เงียบเกินอาจกำลังประเมินเรามากกว่าที่เราคิด อย่าดูแค่สิ่งที่เขาพูด ให้ดูว่าพูดทำไม พูดกับใคร พูดอย่างไร ไลเบอร์แมนเรียกสิ่งนี้ว่าภาษาลึก Deep Structure เป็นโครงสร้างความคิดที่อยู่ใต้คำพูดของคน เคล็ดลับฝึกอ่านใจแบบง่ายๆ หนึ่ง ฝึกสังเกตน้ำเสียง ท่าทางและจังหวะการพูดของคนรอบตัว สอง จดบันทึกว่าใครมักพูดอย่างไรในสถานการณ์ไหน สาม อย่าเพิ่งตัดสินให้ตั้งข้อสังเกตไว้หลายมุม สี่ ใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือ ถ้าคุณนิ่ง คนตรงหน้าจะพูดมากขึ้น และแสดงไพ่ออกมาเอง ประโยชน์ของการอ่านใจ ลดการเข้าใจผิดในความสัมพันธ์ เจรจาธุรกิจอย่างเหนือชั้น ป้องกันตัวจากคนที่หวังร้าย และที่สำคัญทำให้เราเข้าใจตัวเองด้วย เพราะในท้ายที่สุดการอ่านใจคนอื่น เริ่มจากการรู้จักใจของเราเอง สรุปสั้นๆใน สาม ประโยค หนึ่ง คำพูดเล็กๆ มักซ่อนจิตใจลึกๆ สอง คนที่พูดเยอะอาจกำลังกลัวถูกจับได้ สาม การอ่านใจไม่ใช่เรื่องของพลังวิเศษ แต่คือการสังเกตและเข้าใจมนุษย์ ขอบคุณที่รับฟังพอดแคสต์ในวันนี้ครับ หากคุณชอบแนวสรุปแบบนี้ ฝากกดติดตาม กดแชร์ให้เพื่อน หรือคอมเมนต์ว่าอยากให้สรุปหนังสือเล่มไหนต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า กับอีกหนึ่งทักษะเปลี่ยนชีวิต